สวัสดีครับผมอนุชิต thaicarpenter ครับคลิปนี้เป็นคลิปหนึ่งที่ต่อจากคลิปที่เรารีวิวตัวตัด ที่เป็น Track Saw ของ JEMAR เนี่ยรุ่นที่เป็น สามพันเก้าร้อย มีราง เจ็ดสิบ เซนสองเส้นนะครับพร้อมตัวต่อแล้วก็ตัวนี้มีเครื่องดูดฝุ่นอะไรมาเนี่ยเราจะตัดไม้แผ่นแบบนี้ยาวๆวันนี้เรามีรางเมตรสี่สิบสองเส้นนะครับเอามาต่อกันแล้วก็ตัดไม้สี่คูณแปดฟุตได้สบายเลยเดี๋ยวไปดูในคลิปกันครับ ครับสำหรับถ้าเราอยากจะตัดไม้แผ่นนะครับเราก็ใช้ เลื่อยที่มีลักษณะวิ่งไปตามรางตัวนี้อย่าง track อันนี้เขาเรียก track saw นะครับวิ่งไปตามรางซึ่งก่อนหน้านั้นเนี่ยเรามี JEMAR ตัวนี้นะครับแล้วก็มีจำหน่ายพร้อมกับชุดรางอันนี้รางสองเส้นนะครับเจ็ดสิบเซนนะครับสองเส้นแล้วก็มีชุดต่อให้ฟรีแถมไปเลยนะครับชุดนี้เนี่ย เลื่อยพร้อมรางสองเส้นพร้อมชุดต่อนะครับ สามพันเก้าร้อย บาทรวมส่งราคาดีมากนะครับเป็นช่วงที่เราทำโปรโมชั่นเอามาขายกันแบบให้เป็นชาวงานไม้นี่แหละครับได้ทำงานแล้ว ใช้ราคาที่ไม่แพงมากนะครับราคาจับต้องได้นะครับ ทีนี้ ปกติเวลาเราใช้ตัดเนี่ย มันจะมีฝุ่นออกใช่ไหมครับผมก็มี เครื่องดูดฝุ่นตัวนี้นะครับที่เป็นของ JEMAR อย่างกรณีนี้เนี่ยหกสามสิบลิตรมีหกสิบลิตรก็ใหญ่กว่านี้นะครับแล้วก็เปิดเป็น เครื่องดูดฝุ่นไปพร้อมกันเลยก็ได้เพราะตัวนี้เป็นปลั๊กกลมอยู่แล้วเราก็เสียบเข้าไปนะครับย้อนหลังย้อนยุคกันนิดนึงนะครับตรงนี้ก็มี ดูดได้นะครับอันนี้ฝั่งนี้ดูดแล้วก็เป่าก็ได้ฝั่งนี้จะเป็นลมออกจะไว้เป็นตัวเป่าหรือตัวดูดก็ได้เครื่องดูดฝุ่นตัวนี้ เราเปิดปกตินะครับก็ใช้ตัวนี้เปิดได้นะครับอ่านะครับ ตัวนี้ดูดได้ หรือจะใช้ฝั่งสองนะครับ ตัวนี้คือ มันจะเป็นออโต้นะครับที่เราเสียบมานะครับเราก็เปิดเครื่องนะครับลองดูนะครับ นะฮะ เนี่ยครับเครื่องก็จะดูด ฝุ่นที่ค้างสายอยู่ในตัวเครื่องนี้หน่วงไปอีกประมาณ สามถึงสี่ วินาทีนะครับดูดเข้าไปนะครับนี้เราก็จะใช้แล้วก็เสียบเข้าไปได้เลยนะครับ เป็นเรื่องเดียวกันเลยนะครับสำหรับเครื่องดูดฝุ่นกับหัวดูดฝุ่นเนี่ยมันจะใช้ด้วยกันได้เลยนะครับ ครับเวลาเราใช้นะครับตัว track saw เนี่ยเขาก็จะมีรางนะครับแล้วมีความลื่นอยู่ตรงนี้เขาเป็นพลาสติกแข็งๆเนี่ยฮะมันจะลื่นนะครับลื่นเสร็จแล้วเวลาเราใช้เราก็กดลงไปเลยนะครับตรงนี้ฮะกดลงไปนะครับตรงนี้เขาจะมีตัว stopper นะครับ แล้วก็เวลาเรากดไกลนะครับตรงนี้เขาจะบิดแล้วก็กดลงได้นะครับครับอย่างนี้อย่างเช่นอันนี้เป็นแผ่นเมตรยี่สิบสองนะครับสี่คูณแปดฟุตนี่แปดฟุตเมตรยี่สิบสองแล้วผมจะตัดเมตรยี่สิบสอง คือตัดเอียงก็ได้นะครับตัดตรงก็ได้อ่าเดี๋ยวผมขีดเส้นไว้ก่อนนะครับ สมมุติเราจะตัดแนวนี้นะครับ อันนี้เราถ้าเจ็ดสิบสมมุติถ้าตัดแนวสั้นนะครับเจ็ดสิบเซนตรงนี้เราก็ ตัดได้เลยแต่ถ้ายาวเราก็ต่อเนี่ยนะครับต่อเสร็จ เราก็วางได้เลยนะครับอันนี้แนวที่เป็นแนวที่เราตัดเริ่มต้นแล้วนะครับครับเราก็ตั้งความหนาสักยี่สิบมิลนะครับโดยประมาณให้ทะลุเกินไม้นะครับไม้นี้หนาสิบสองมิลนะครับ ครับเดี๋ยวเราลองตัดเลย ครับตรงนี้มีความเป็นยางแล้วก็น้ำหนักกดไปตรงๆนะครับดันไปนะครับตรงนี้ผมก็จะใช้เครื่องดูดฝุ่นไปพร้อมกันเลยนะครับก็จะสะดวกดี ครับก็จะประมาณนี้นะครับ ปกติด้านล่างยังไม่แตกนะครับมาแตกด้านบนนะครับพวกนี้ ครับสำหรับที่ให้มาเนี่ยก็จะเป็นรุ่นเจ็ดสิบเซน สองเส้นแล้วเราก็ไม่ใช้ตัวต่อที่ตัวต่อนี่มีตัวหนอนจี้เห็นไหมรางเนี่ยตรงนี้ก็แถมมาให้แล้วนะครับไม่ต้องซื้อเพิ่มแต่ว่าบางทีอัดแรงๆมากอย่างผมอัดแรงมากมันจะมีเห็นไหมมันจะมีนูนขึ้นมาเนี่ย ที่อัดแรงเกินไปนิดหนึ่งอัดพอตึงๆมือก็พอนะครับ ครับทีนี้ว่า ตัวเก่าของเขาเนี่ยก็คือเจ็ดสิบสองเส้นต่อเป็นเมตรสี่สิบแต่ทีนี้บางทีไม้สองเมตรสี่สิบนะครับ ความยาวตัวนี้ก็จะไม่พอณวันนี้นะครับของเจม่ามาแล้วนะครับรางตัวนี้รางเมตรสี่สิบนะครับจำหน่ายแยกเส้นหนึ่งก็ตก หนึ่งพัน นิดๆนะครับตรงนี้นะครับเส้นละเมตรสี่สิบนะครับ แล้วก็ยังแถมตัวนี้มาให้นะครับตัวนี้ อ่ามีแคมมาให้ด้วยครับวันนี้แถมไปเลยนะครับเป็นแคมสำหรับล็อกเข้าไปในรางนะครับ สองอันนะครับพร้อมกับประแจ L นะครับ ครับประโยชน์ของแคมนั่นก็คือว่าถ้าสมมุติเรากดแล้วท่านกลัวว่ามันจะขยับใช่ไหมครับตัวนี้เขาจะเสียบเข้าไปในร่องได้เลยนะครับตรงนี้สมมติยางอ่ารางวิ่งเกินออกมาตัวนี้ก็สอดเข้าไปได้เลยเข้าไปให้สุดเลยนะครับอ่าเข้าไปสุดแล้วก็ล็อก อ่าแค่นี้เองครับเบาๆนะครับแค่นี้ก็ไม่ขยับแล้วครับ ครับก็จะเป็นเมตรสี่สิบสองเส้นทีนี้ว่าถ้าท่านจะตัดสองเมตรแปดสิบอาจจะเพิ่มอีกเส้นหนึ่งก็ได้นะครับตรงนี้เราก็ง่ายๆครับต่อเข้ามาเพียงแต่ว่าตอนนี้เนี่ย ที่ของเราเนี่ยตัวชุดต่อตัวนี้ผมยังไม่ได้ มีจำหน่ายแยกนะครับเขาไม่ได้ให้มาแต่ว่าอนาคตผมจะเอาตัวชุดต่อนี้มาจำหน่ายแยกนะครับก็มีเสนอแนะนะครับตรงนี้เนี่ยบางทีสามเส้นหนึ่ง สอง สามเนี่ยบางทีก็จะ หลายต่อเกินไปนะครับก็อยากจะแนะนำให้ท่าน ใช้เมตรสี่สิบสองเส้นก็ได้นะครับเพราะราคารางก็ไม่แพงอยู่แล้วนะครับอยากจะแนะนำนะครับให้ท่านเนี่ยมีรางเมตรสี่สิบสองเส้นเลยดีกว่านะครับก็จะต่อช่วงสั้นนะครับเออต่อแค่สองช่วงพอต่อสองช่วงเนี่ยข้อดีคือมันจะไม่คดไม่ถึงสามช่วงจริงๆต่อเนี่ยถ้าตัดสองเมตรสี่สิบนะครับเนี่ยฮะเอาเมตรสี่สิบกับเมตรสี่สิบ สองเมตรแปดสิบแล้วต่อแค่ช่วงเดียวเนี่ยมันจะสะดวกแล้วก็เหมือนความคดมันจะไม่คดนะครับ ครับเราก็เอาตัวต่อตัวเก่าก็ได้นะครับตัวนี้นะครับแต่ว่าถ้าท่านบอกว่าเอ้ยผมยอมได้เดี๋ยวผมจะมีจำหน่ายตัวต่อตัวนี้ให้นะครับตอนหลังนะครับเพียงว่าตอนนี้ยังไม่ได้เอามานะครับเนี่ยฮะเราก็เอาหรือจะต่อ แต่ท่านมีรางเส้นเดียวจะต่ออย่างนี้ก่อนก็ได้นะครับเนี่ยฮะ ก็กลายเป็น เมตรสี่สิบกับเจ็ดสิบก่อนก็ได้ก็เป็นสองเมตรสิบเนี่ยอ่าอันนี้ก็ยาวระดับหนึ่งก็ต่อตรงนี้นะครับ ครับถ้าเราใช้เมตรสี่สิบสองเส้นเนี่ยฮะอันนี้ตัดง่ายเลยฮะซอยทางยาวนะครับแต่ถ้าตัดขวางก่อนเนี่ยก็ใช้เส้นเดียวเลยก็ได้ตัดขวางแนวนี้มันจะสะดวกนะครับแล้วก็ตรงนี้ด้วยนะครับ ครับถ้าเราต่อแค่สองช่วงช่วงตรงมันก็จะช่วยได้เยอะกว่าถ้าสามช่วงมันจะอาจจะคดได้นะครับ ครับถ้าอยากให้มั่นคงก็ใช้ตัวแคลมตัวนี้ครับเขาแถมไปให้เลยนะครับเสียบเข้าไปนะครับดันเข้าไปให้สุดเลยนะครับชนนี้เลยแล้วก็หมุนหมุนตรงนี้พอตึงๆมือนะครับเพราะแคมตัวนี้แรงมันอาจจะไม่ได้เยอะมากนะครับเนี่ยฮะ อ่าพอตึงๆมือแค่นี้ก็ไม่ขยับแล้วครับเพราะเขามียางด้านล่างอยู่แล้วนะครับตรงนี้ครับเราล็อกหัวล็อกท้ายทีนี้รางก็จะแน่นเลยอย่างเงี้ยเห็นไหมครับ ก็เราก็ตัดไปตามรางเนี่ยก็จะตรงและง่ายแล้วนะครับ ครับผมก็ การตัดไม้สี่คูณแปดฟุตก็จะง่ายขึ้นเลยนะครับถ้ามีชุดที่เป็นชุดต่อแบบนี้นะครับหวังว่าคลิปนี้จะได้รับประโยชน์นะครับอุดหนุนสินค้าเราได้ที่ thaicarpenter.com ขอบคุณมากครับที่ติดตามชม